กระทรวงแรงงานเตรียมเสนอคอรอมอฟรีค่าธรรมเนียมรีเอนทรายให้แรงงานต่างด้าวทั้งสามสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาเดินทางกลับประเทศช่วงสงกรานต์ครับร้อยเอกมินนายแห่ง Democratic กะเหรี่ยง Benevolent Army หรือ ดี เค บี เอ ซึ่งมีฐานอยู่ที่ฝั่งเมียวดีตรงข้ามกับชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากบอกว่าประโยชน์น่าจะเกิดกับแรงงานกัมพูชาลาวมากกว่าแรงงานเมียนมาเพราะอะไรครับ
เจ้าหน้าที่ฝั่งพม่าเนี่ย เขาออกกฎมาว่าให้บังคับให้เป็นทหาร ทีนี้คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยากเป็นเป็นแล้วเนี่ยมันไม่ปลอดภัยต่อชีวิตปีนี้ผมคิดว่ากลับไปไม่มากร้อยร้อยคนก็อาจจะกลับสักสิบคนนะ
เมื่อก่อนมีภัยจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ปัจจุบันมีภัยสงครามถนนหนทางเชื่อมระหว่างเมืองก็เป็นหลุมเป็นบ่อเพราะระเบิดการเดินทางจึงลำบากมากหนำซ้ำรัฐบาลทหารพม่าประกาศเกณฑ์ทหารผู้ชายอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีผู้หญิง สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีกลับประเทศช่วงสงกรานต์ก็กลัวจะถูกจับไปเป็นทหารครับทำงานในไทยสบายกว่าเยอะเก็บเงินเก็บทองกลับไปสร้างเนื้อสร้างตัวที่ประเทศเมียนมาเมื่อเวลาสงบครับ
ทางรัฐบาลพม่าเนี่ยจริงๆ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเขาบางขั้นให้เก็บแค่ เจ็ดแสนจ๊ะหรือเท่ากับ เจ็ดพัน บาทฝั่งไทยนะนะแต่ว่าคนงานเข้ามาจริงๆเนี่ยมันไม่เคยได้ราคานี้หรอก อย่างน้อยก็คือ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทและผู้ที่หนีเข้ามาก็คือหลักๆอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อหัวหนีเข้ามาในประเทศไทยแต่ว่าเขาไม่ต้องเสียเวลามารอ สี่ห้า เดือนส่วนใหญ่เขาก็จะหนีเข้ามาครับ
หมดสัญญาจ้างงานนำประสบการณ์จากไทยกลับไปประกอบอาชีพที่เมียนมาครับ
อาหารไทยพม่าก็ชอบนะบางคนก็ไปทำก๋วยเตี๋ยวขายก็มีบางบางคนก็ไปทานอาหารตามสั่งข้าวผัดกะเพราหมูอะไรเงี้ยกะเพราไก่ผมก็เห็นนะคนไทยไปเที่ยวเขาก็ไปกินกันส้มตำอย่างเงี้ยเราก็ชอบนะบางคนก็ เวลาเขาทำงานก่อสร้างมีประสบการณ์แล้วก็เขาไปทำผู้รับเหมาที่ฝั่งพม่าก็มี
ช่วงถามแรงตอบแรง สงกรานต์ไม่กลับบ้านแล้วแรงงานเมียนมาจะไปอยู่ที่ไหนครับ
ส่วนใหญ่ชาวพม่าเนี่ยเขาชอบทำบุญนะ ผมเห็นทุกปีสงกรานต์พระประแดงเนี่ยส่วนใหญ่พม่าสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไอ้ส่วนใหญ่ในวัดสมุทรปราการหรือว่าสมุทรสาครเท่าที่ผมเห็นนะ พม่าเต็มไปหมดเลยทีนี้เมืองไทยน่าจะพม่าสนุกมากกว่าครับ
คาดว่าสงกรานต์พระประแดงปีนี้จะคราคร่ำไว้ด้วยชายนุ่งสรงหญิงนุ่งผ้าถุงเจ้าหน้าที่และพ่อค้าแม่ค้าคนไทยเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับเจ้านายปูนปูน